ได้ลงพื้นที่ที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรนะครับในการใช้น้ำกกทำการเกษตรอย่างปลอดภัยครับ นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรผู้ทำนาหมู่ที่ 8 บ้านไตรแก้วอำเภอเวียงเหนือตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายเพื่อรับฟังความคิดเห็นและสร้างความมั่นใจในการประกอบอาชีพการเกษตรท่ามกลางความกังวลของประชาชนต่อประเด็นคุณภาพน้ำในแม่น้ำกก
โดยผลตรวจสอบยืนยันว่าในน้ำแม่น้ำกกค่ะมีการตรวจพบสารหนูเกินค่ามาตรฐานในบางจุด ซึ่งระดับการปนเปื้อนมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่สำหรับน้ำประปาที่ใช้น้ำจากแม่น้ำกกเป็นต้นทุน มีคุณภาพปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐาน และสามารถใช้อุปโภคบริโภคได้ตามปกติ
ในส่วนของความกังวลในการใช้น้ำกกในการเกษตรนั้นเกษตรจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าสามารถใช้น้ำในการทำการเกษตรได้แต่ต้องปรับปรุงคุณภาพดินให้มีความเป็นกรดด่างหรือ pH ที่เหมาะสมโดยเฉพาะค่า pH 6.5 ขึ้นไปจะช่วยลดการดูดซึมโลหะหนักเข้าสู่พืชผลได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่เกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำโดยตรงควรใส่รองเท้าบูทและเสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายเพื่อป้องกันการสะสมของสารเคมีที่อาจตกค้างบริเวณผิวหนังในระยะยาวได้ครับ